สวัสดีครับวันนี้มาพบกับคิมมี่ ONW แล้วก็คิมมี่เกมเมอร์ซ่าๆกันอีกแล้วเนาะ ตอนนี้เราจะมาล่า creeper EP 2แอะ อยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อ อยู่ข้างบ้านตัวเอง เปิดเสียง นี่ โอ้ ไว้ไหนวะ เอาไว้ไหนดี ของเต็ม หมายถึงของในกล่องนะไม่ใช่ของในตัว <gasps> จะมืดแล้วทำไงดีเนี่ย เอาไปกิน กินดีไหมวะ อุตส่าห์สะสมไว้นะเว้ย สะสมไว้ทำไม ก็ไม่รู้ กูคุยกับใครวะ ใช้ธนู กินเลยดีเอาอะไรไปด้วย ขนมปังไหม แผ่นเดียว พอไปเนี่ย งกไปเปล่าเรา แผ่นเดียวเนี่ยนะ โอเค ดาบพร้อม ของกินพร้อม กินก่อน โคตรเปลืองอะ เปิดมันเตอร์ก็เปิดแล้วนี่หว่า โอ้ ตัวเดียวพอ ที่เมื่อกี้ที่เงียบไปก็ ไม่ใช่ว่าไม่อยู่นะ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่า อุ้ย ล่า creeper ของจริงแล้ว ไอสัตว์เอ้ย สองตัว มึงมาตัวเดียวก่อน น้องสาว มาหาพี่แล้ว พี่จะพาไปอ้ออ้อ มึงเนี่ยพากูไป กันเผาด้วย โหดเหรอ ได้ข่าวว่าโหดเหรอ ขอฆ่าแมงมุมก่อน อือหือ อือหือ อวดเก่งนักเหรอไอ้น้อง มา มาหาพี่มา มาหาพี่ มา อวดเก่งอย่างนี้ตายเร็วนะน้องสาว อวดเก่งนะ skeleton กับ creeper นี่กูไม่ท้านะ ไอสัตว์เอาแมงมุมให้หมดก่อน แล้วเขาจะเรียกว่า โอ้โห โอ้ ตกใจหมดเลย ตัวนี้กัน Hi Creeper Hi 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 จริงแล้วไอสัตว์เอ้ย ถ้ากูเจอเป็นร้อยตัวนี่กูไม่ตายเหรอวะ อ๋อ ไอ้เหี้ย มันพรางตัวได้ มัน creeper นะเว้ย พรางตัว อู้ อู้มันอยู่หลังกู โอ้ไม่ โชคดีที่ชุดเกราะเราเป็นชุดเกราะ เทพ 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 เจ๋งเจ๋ง ชุดเกราะเจ๋งเจ๋งกับเคเม่ กูเสียว creeper ด้านหลัง นี่ โอ้ย อ๋อ โอ้ อยู่หลังก็ได้ พี่ไม่ให้ โอ้โอ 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 ชุดเกราะทองกาก เสี่ยวแม่งอยู่ด้านหลังอะ โอ้ 7 นาทีแล้ว 7 นาทีแล้ว งั้นก่อนลาคลิปขอไปนอนก่อน จะทันวะเนี่ย วันนี้ล่าค่อนข้างกากว่ะ หลากหลาย สองสอง จะอ่านแล้วเรายังไม่ได้อ่านหนังสือเลย โอเค บ๊ายบาย เฮ้ย เดี๋ยว ปิดคลิปขอสักตัวนึงได้ไหมเนี่ย ตัวอะไรก็ได้ตอนนี้ creeper แล้วกัน Hi creeper. โอ้ come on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  บ๊ายบาย